โลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอนเลย สิ่งที่เราเห็นว่ายังอยู่ ก็เพียงชั่วคราว สิ่งที่เรารู้สึกว่ามั่นคง ก็เพียงภาพลวงของใจที่หลงยึด เรามักจะเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง บางคนผูกใจไว้กับคนรัก บางคนผูกใจไว้กับทรัพย์สิน บางคนผูกใจไว้กับตำแหน่งหรือคำชมของผู้คน แต่เราลืมไปว่าทุกสิ่งเหล่านั้นไม่เคยอยู่กับเราได้ตลอดไป สิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกนี้คือความไม่แน่นอน คนที่เรารักวันนี้อาจจากเราไปพรุ่งนี้ ทรัพย์สินที่เราหวงแหนวันนี้อาจกลายเป็นของคนอื่น คำชมที่เคยได้รับ วันหนึ่งก็อาจกลายเป็นคำตำหนิ เมื่อใจเราไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านี้ เราก็เหมือนเอาเชือกไปมัดหัวใจตัวเองไว้กับความผันแปร ยิ่งสิ่งนั้นเปลี่ยน ใจเราก็ยิ่งเจ็บ เพราะเราคาดหวังว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงจะเที่ยงแท้ นี่แหละคือการปล่อยโดยไม่ทอดทิ้ง รักโดยไม่ยึดติด อยู่โดยไม่ทุกข์ ผู้ที่เข้าใจความไม่เที่ยงจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่ามันคือธรรมดาของโลก เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้น ไม่ได้เศร้า เพราะรู้ว่าฤดูกาลเปลี่ยนไป เราก็เช่นกัน เมื่อยอมรับความจริงของชีวิตได้ ใจเราจะเริ่มเบา จะเริ่มยิ้มได้ แม้วันที่อะไรๆ เปลี่ยนไปหมด โลก